สวัสดีท่านผู้ชมทุกก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมปีศาจ เอฟ เอฟ นะวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสอย่างที่ผมว่านะว่า พอครบสิบ sub แล้วจะแจกรหัสนะก็รหัสแรกนะครับเดี๋ยวผมขอไปเอามาก่อนนะครับไปแบบนึงนะ นะครับ อันนี้คือชื่อนะ Edity Gamer นะอันนี้เป็นรหัสเก่าแต่โหดนะโหดมาก แต่ว่า ผมไม่รู้นะว่ามัน มีคนเอาไปหรือเปล่านะอันนี้ถ้าเกิดได้ไปก็คือโหดเลยนะครับถ้าเกิดยังไม่มีคนได้ไปนะแล้วก็มีคนเผลอไปได้เนี่ยโคตรโหดเลยนะรหัสนี้นะส่วนรหัสนะคือ V I เอ้ยไม่ใช่ V I นะ V A นะ V A I P นะ I P แล้วก็ขีดนะครับ ห้าห้าห้า ห้าสี่ตัวนะห้าสี่ตัวนะ นะครับ เอาไปเขียนกันนะ edity นะ เดี๋ยวผมจะลบก่อนนะ อ่าหยุดไปก่อนนะ เดี๋ยวผม ก็หยุดกันไว้แล้วกันนะ V I A V A I P นะครับ แล้วก็ ขีด ห้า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 นะสี่ตัวนะห้าสี่ตัวอย่างนี้ นะรหัสแรกนะผ่านไป เดี๋ยวดูรหัสที่สองกันต่อมาเลยนะครับนี่ครับนี่คือชื่อนะ D E S T G G หนึ่งสองสาม Z O นะ ต่อมานะเป็นรหัสนะศูนย์หก อันนี้ไม่ใช่รหัสนะ มันเป็นชื่อ ศูนย์หกสามหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ หนึ่งห้าหนึ่ง เก้าหกสี่สี่นะ เก้า หก สี่สี่ นะครับ ก็จะมีอยู่สองรหัสนะเพราะว่ารหัสที่สามกับรหัสที่สี่นะ ไอคนที่ผมดูมาเนี่ยมันยังไม่ให้นะน่าจะคลิปหน้านะครับส่วนสองรหัสนี้ก็เอาไปใส่กันก่อนนะครับอีกสองรหัสก็คลิปหน้านะพรุ่งนี้ผมก็จะทำคลิปอีกนะครับ พรุ่งนี้นะผมขอสิบห้าผู้ติดตามนะ สิบห้าผู้ติดตามผมแจกอีกนะครับ บ๊ายบาย